ก็โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่กับ THEKOP FF นะครับวันนี้ THEKOP มาแล้วจ้ะวันนี้ได้ข่าวว่ามีกิจกรรมมาใหม่นะครับมีกิจกรรมมาใหม่ เป็นลูกซองนี่เลยเย็ดเคซองควงสายบู๊ที่ดีสุดในสมรภูมิโอ้โหเย็ดเค M1887 เขาอ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่เป็นนะครับ สะสมการันตีถาวรอ๋อมีสะสมการันตีถาวรแต่ของเรามีลูกซองอะไรอะ ไม่มีคนส่งของขวัญมาให้เอาไว้ขายลาบเอาไว้ขายลาบก็มา เดี๋ยวเรามาดูลูกซองของเรานะครับเรามีลูกซองแล้วนี่ ลูกซองควงผมมี3กระบอกแล้วครับมาดูแต่ว่าของใหม่มาเราก็ต้องจัดปะล่ะผมมีงบ 1,500 เพชรนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับ เรามาสุ่มกันนะครับโอ้โหโคตรไทยเลยดูดิสีเขียวแม่งซองควงโคตรสวยเลยอะเขาดู มันเพิ่ม damage 1แล้วก็ความเร็วในการ reload 2นะครับแล้วก็ มันจะลบความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับก็คือเรา มันจะลบความเร็วในการเคลื่อนที่เนาะมาเรามาสุ่มกันเลยไม่ต้องพูดเยอะนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับเรามาสุ่มแบบครั้งแรก25ไปก่อนนะครับ25เพชรไปก่อนเป้ง สุ่มกระสับปองเป้งโอ้โห25มันไม่เฟี้ยวผมถนัดแบบทีละ100เป้ง เป็นไง เป็นไงมาละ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 ครั้งแรกก็ได้ไอวอลด้วยโอ้โหโคตรสวยเลยไอวอลนี้ผมยังไม่มีนี่สวย เราจะเกลือไหมนี่เราจะเกลือไหมนี่เป้งครั้งที่2ครั้งที่3นี่โอ้โหครั้งนี้เกลือครับครั้งนี้เกลือครับ ไม่ต้องพูดเยอะสุ่มแบบยาวๆครับสุ่มแบบยาวๆมาแล้วว่ะเฮ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้วง่ายเกินออกง่ายเกิน2อันแล้วอ๋อมันจะมีเลือกของ แล้วก็สุ่มได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมุนดีรออะไรอ่ะหมุนดีเป้งโอ้เกลือครับเกลือครับท่านผู้ชมเกลือครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสุ่มเพชรเลยแล้วกันเดี๋ยวเราสุ่มเพชรไปให้มันได้สัก3อันแล้วเราค่อยไปเอาไอ้ชิ้นส่วนเนี่ยไปสุ่ม เราสุ่มครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ ครั้งที่4ใช่ปะ ทำไมมันเกลือจังวะอ่ะครั้งที่5ปะ ปึ๊บ เราจะหมดกี่เพชรวันนี้เราจะหมดกี่เพชรเพิ่งได้2อันเองอะอะไรครับเนี่ยหลอกให้ดีใจเหรอเนี่ย หลอกให้ดีใจเหรอครับทำไมมันหลอกให้ดีใจอะ โอ้จบแล้ว เดี๋ยวครับมากับเกลือปะนี่ เดี๋ยวเราแลกเลยละกัน เดี๋ยวเราแลกเฮ้ยบูเบเกอร์ผมยังไม่มีเดี๋ยวผมเก็บไว้บู แล้วก็ไม่เอานะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ